สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆทุกคนมาขยายพันธุ์ไม้แขวนนะคะ ซึ่งไม้แขวนก็มีหลากหลายชนิดนะคะ แต่ในวันนี้เราจะพาเพื่อนๆทุกคนมาขยายพันธุ์เดฟใบหูช้างกันนะคะ ตัดเดฟที่เราจะนำไปปลูกนะคะ ประมาณสี่เส้น แล้วก็มีกาบมะพร้าวที่เราแช่น้ำนะคะ แต่เราต้องลอกส่วนที่แข็งๆออกก่อนนะคะ แล้วก็มีลวดที่ไว้สำหรับแขวน แล้วก็ไว้สำหรับมัดกาบมะพร้าวนะคะ ทำการดัดลวดเป็นลักษณะนี้นะคะ ต่อมาเราก็ทำการรูดใบเดฟใบหูช้างออกประมาณ สามสี่ ใบนะคะ พอเสร็จแล้วเราก็นำกาบมะพร้าวแล้วก็ลวดมาทำในลักษณะนี้นะคะ เอาส่วนที่งอยัดเข้าไปในกาบมะพร้าวนะคะ แล้วก็เอาเดฟมาวางเรียงกันแบบนี้นะคะ พอเราวางเดฟที่เราจะปลูกเสร็จแล้วนะคะ เราก็นำกาบมะพร้าวมามัดรวบแบบนี้เลยนะคะ พอเรารวบกาบมะพร้าวตามที่เราต้องการเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเราก็ทำนำลวดมามัดแบบนี้นะคะ มัด มัดสอง มัดหัวกับท้ายนะคะ เสร็จแล้วก็ใช้ครีมหมุนให้มันแน่นนะคะ เราจะให้เดฟมันพันรอบกาบมะพร้าวแบบนี้นะคะ เราก็จะใช้ลวดเป็นตัวยึดนะคะ เราตัดลวดประมาณนิ้วครึ่ง แล้วก็ทำการงอไว้แบบนี้นะคะ แล้วเราก็นำเดฟมาพันรอบกาบมะพร้าว โดยใช้ลวดที่เรางอไว้มาเป็นตัวยึดไม่ให้เดฟที่พันมันหลุดนะคะ ทำวนไปจนครบทั้งหมดเลยนะคะ ส่วนลวดด้านบนเราก็ทำการโค้งแบบนี้นะคะ โค้งไว้เพื่อเราจะไปแขวนนะคะ ในเรือนเพาะชำหรือในต้นไม้ก็ได้นะคะ ขอให้มีแสงแดดรำไรนะคะ เสร็จแล้วนะคะ วิธีการขยายพันธุ์เดฟใบหูช้างวิธีง่ายๆนะคะ เพื่อนๆลองทำดูนะคะ ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะคะ